จะรอดหรือจะร่วง จะรอดหรือจะร่วง สูงมาก ขอนั่งก่อน ทั้งน้ำหูน้ำตาจะไหล จะอ้วกก็จะอ้วก พักไปสองรอบแล้วหน้าเหลืองมาเลย ต้องพึ่งยาหม่อง อันนี้พระพุทธรูป เออ ไม่ได้ถือดอกไม้ขึ้นมานี่เลย ตอนนี้อยู่วัดเขาตะแบกนะคะ มาทำบุญกับประพัด ยินดีต้อนรับเข้าสู่พาข้าวเว้าพื้นออนทัวร์ อี พี หนึ่ง
วาสนา คุณนำพาวาสนาสูงส่งเนี่ยแหละครับเนาะสวัสดีปีใหม่
<laughs> เป็นการถ่ายข้างนอกครั้งแรก ก็จะไม่ชินสักเท่าไหร่ ถ้าพร้อมก็ let's go ค่ะ อันนี้กำลังจะขึ้นเขาแล้ว ไหวไหมอะ
ไปเลย
มันมองไม่เห็นเหรอ
อะไรนะ คือ สูงมาก อันนี้เขามาขึ้นหลายรอบแล้วนะ สี่ห้ารอบแล้ว อะไรนะ
ชัน
ใช่ แล้วก็ยิ่งขึ้นไปมันยิ่งจะเหนื่อย จะรอดหรือจะร่วง จะรอดหรือจะร่วง สูงมาก
พอลงกัน
แล้วก็ โอ้ยเหนื่อย เธอจะรอดไหมเนี่ย
ได้อยู่พี่
โอ้ย ยังไม่ถึงไหนก็จะตายละ เหนื่อย
น้ำหมดเลย
เหนื่อย ของฉันขวดนั้น
ก็ไม่มีเพื่อน รู้ทันเกินไปก็ไม่มีเพื่อนแต่ท่านต้องคิดวิเคราะห์เอาเองถ้าท่านไม่รู้ผมจะสอนให้ผมจะบอกให้ท่านไปที่ห้องน้ำแล้วไปดูกระจกที่ว่าเนาะท่านเป็นคนแบบไหนก็จะรู้เอง
ฉันจะเป็นลม กลับไปฉันขอนอนก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นจุดที่พักนะคะ
บ่เห็นหยังเธอต้องขึ้นไปอีก
เออใช่ มีแต่ป่า แล้วก็มีประพัด
ไปไปไป
อีกสูงมาก
ยุ่งสีน้ำก็
จะถือกระเป๋าให้ฉันนะ โอ้ย จะบ้าตาย เออ เราออกกำลังกายมาแล้วไงเมื่อเช้า เธอวอร์มมาแล้วไม่ใช่หรอ อันนี้พระพุทธรูป เออไม่ได้ถือดอกไม้ขึ้นมานี่เลย
เออใช่
ดูนะ ฮิสโตกจะรับประทาน
แตก
ไหวไหมประพัด
เรื่องเขาไปดิน้องไปนู่นกันแล้วไอ้อะไร ไอ้บอลถ่ายรูปมาฝากด้วยนะเอาให้ถึง
ไม่ไหวจะถือแล้ว โอ๊ย ขอนั่งก่อน
ใช่
ไหนน้องฟองว่าอากาศดีวะ
ไปไปไปฮอดแล้ว
สูงมาก ทั้งน้ำหูน้ำตาจะไหล จะอ้วกก็จะอ้วก พักไปสองรอบแล้วหน้าเหลืองมากเลย ต้องพึ่งยาหม่อง อ๋อ เธอทำไมฉันหนักจังวะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ อีกนิดเดียวจะไม่ไหว จะเป็นลม พร้อมยัง จะถึงแล้วนะคะ อีกนิดเดียว นั่งพักไปประมาณ สิบห้า นาที เย็นนี้คุณประพัฒน์ต้องนวดให้ฉันแล้วแหละ
ใช่ครับ
ถึงแล้ว
โอ้ สูงครับสูง แล้วก็ชันมากครับ
ถึงแล้ว อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่โบสถ์นะคะ ถึงแล้ว ลมเย็นดีอยู่ข้างบน อันนี้ทางไปสะพานกระจก จริงๆ ประพัดฉันไม่ไปนะสะพานกระจก ทางไปสะพานกระจก
เดี๋ยวจะปิดคลิปของเธอ
ทำไม
ถ่ายเอาวิวโรงงานอุตสาหกรรมก่อน
อันนี้เป็นทางกลับนะคะ ประพัดเธอไปจับราวไป เธอจับเธอไม่ใช่อะไรหรอก
ก็จะเป็นบรรยากาศอีกอย่างหนึ่งนะครับ ทางขึ้นกับทางลง
จะเป็นฟีลแบบว่าหัวปัก
ก็ ทางนี้ก็ชันครับ ชันชัน
ถ้า ถ้าฉันตกลงตรงนี้ล่ะ มันจะเหลืออะไร
ตกเลยแท็กเลย ก็สั้นสั้น
ใช่
สั้นบักคักเลย
อันนี้ก็เป็นทางขึ้นทางลงอีกทางหนึ่งที่ไม่ใช่ทางภูเขานะคะ ก่อนที่ รอบที่พาขึ้นมาที่นั่งพักที่จะตายขึ้นภูเขาทั้งลูกเลย แบบคดเคี้ยวมาก แล้วก็จะพาลงทางรอบเขา เดี๋ยวไปชมกันเลย เธออะกระเป๋าฉัน
ก็ขณะนี้นะครับฝนก็จะตกแล้วครับ
ฟ้าเหลื่อม <chuckles>
ฟ้าฟ้าร้องครับ ก็สรุปก็ชันหมดทั้งสองทางครับ ทางไหนก็ชัน
เธอตามจริงฉันพาเธอมาทางนี้ก็จะสบายมากเลยนะ เพราะว่า มันจะไม่เหนื่อย
อย่าว่าอย่าว่า
ไม่ มันไม่เหนื่อยเท่าตอนที่ขึ้นไง
ขึ้นบันไดเนี่ยใครก็ขึ้นจั่งซี้เด้อเธอ
ไข้ตรงไหนฉันก็เป็นลมตายหน้าฉันเหลืองฮากสิออก
โอ้ยคันว่าเจ้าย่างจั่งซี้เจ้าวูบ
แล้ว แล้ว
<laughs> ก็สิวูบ
ขวดน้ำเขาล่ะ
นี่
ปะ สภาพ
ก็น้ำหนักลดไปสามโลนะครับ
ต่อไปนี้ต้องกินปลาอีกสามตัว
เอ่อสำหรับผู้ที่จะมาด้วยนะครับ แนะนำให้ขึ้นทางนี้นะครับ เพราะว่าทางเป็นบันไดนี่ชันครับ ชันชันมาก
ฉันว่าฉันเดินอยู่
แล้ว
แคทวอล์ก หัวผึ่ง
เดินเดินทางแบบอ้อมเขามาดีกว่านะครับ เพราะว่าจะได้ชมวิวชมอะไรด้วย
เหนื่อย เหนื่อยมาก ถ้าเธอขับรถได้ฉันจะให้เธอขับแทนฉันนะเนี่ย
บัว
<chuckles> เป็นอย่างยานตาย
อืม
รถเยอะเนาะ
เออเยอะ
ตอนนี้ก็ลงมาจากเขาแล้วนะคะ ต่อไปก็ จะต้องหาอะไรหวานๆกินแล้วแหละ เพราะว่าพลังงานหมดไปเยอะมาก
เอ่อตรงข้างล่างนี้มีตลาดนัดนะครับ ก็จะว่าจะแวะหาอะไรกินก่อน เพราะว่าเสียแคลอรี่เยอะครับ
ตอนเย็นต้องจัดหมูกระทะประมาณสักสามโลแล้วล่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูตอนกินอะไรเลยนะคะ เอาแบบถ้วยนะคะ
ตังหนึ่งถ้วยหนึ่งเนาะ
ค่ะ ใส่ทุกอย่าง มาขอถือน้ำ เอาพัดเอาเลย ไหนดูหน่อยไอศกรีมเธอ เพิ่มพลังงาน แล้วเธอจะกินอะไรอีก
เยอะอยู่สิ
เธอจะกินเยอะไปไหน เพื่อความชุ่มฉ่ำ ชนแก้ว อันนี้คือความหิว ความตกมัน การขึ้นเขาหนึ่งลูกต้องใช้พลังงานประมาณ สามพัน แคลอรี่ อันนี้ไส้อะไรเธอ
หอมกับไอ้ฟักทอง
เปิดให้เขาดูหน่อย
อ๋ออันนี้หอมอันนี้ ฟักทอง
หอมอะไรวะ หอมม่วงเหรอ ทำไมมีสีม่วง
โอ้
เผือก ไม่อย่าง เอาบังเชียว
เอามาผิด
เธอเอามาผิด
อยากกินหอมอ้าวก็อันนี้จะก็จะรวมๆกันมานะครับ
<laughs> สรุปก็คือรวมๆกันมา
ใช่
ตึงโป๊ะ